ไม่สู้ ไม่ถอย ทำดีเรื่อยไป ชนะลูกเดียว ทุกท่านที่ได้ยินเสียง ตามสายนี้ วันนี้ ก็ขออยากจะพูด ในเรื่องที่ยกไว้ว่าไม่สู้ ไม่สู้หมายถึงว่าไม่สู้กับความชั่วช้าไม่สู้กับความบกพร่องไม่สู้กับกิเลสที่มัน ตกไปอยู่อำนาจไฟต่ำ ไม่สู้ ไม่สู้กับสิ่งเลว เลวเลวพวกนี้สิ่งที่บกพร่องพวกนี้เราไม่สู้กับมัน เรายอมแพ้มัน สมกับว่าแพ้เป็นพระ ชนะเป็นมาร ไอ้สิ่งบกพร่องให้เป็นมารไปหมด เรายอมแพ้เราจะได้เป็นพระ นี่ไม่สู้ ไม่ถอย หมายถึงว่าเราจะถูกชะตากรรมอย่างไรถูกคนกลั่นแกล้งอย่างไรถูกคนอิจฉาริษยาอย่างไรถูกคนกล่าวร้ายอย่างไรถูกคนประมาทอย่างไร ก็ ช่างมัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9จึงมีโครงการช่างหัวมัน เราก็เอาสิ่งนั้นมาดูว่า ช่างมัน นี่ไม่ถอย หมายถึงว่าเมื่อเราถูก ภัย จากสิ่งต่างๆที่กล่าวมาเราก็ไม่ถอยจากการสร้างคุณงามความดี ไม่สู้ไม่ถอย ทำดีเรื่อยไป เราเคยทำความดีอย่างไรก็ทำไปอย่างนั้นเสมอต้นเสมอปลาย ไม่ถอยจากสิ่งที่มันมากระทบเรานะแล้วก็ทำดีเรื่อยไปทำไปเรื่อย แม้นจะไม่มีใครเห็นแต่ตัวเราเองเรารู้เราเห็นหรือถ้าพูด อย่างลึกไปนิดหนึ่งผีสางเทวดานางไม้ ต่างๆก็คงจะแลเห็นว่าเราทำความดี และในที่สุด เมื่อเราไม่สู้ไม่ถอยทำดีเรื่อยไป มันก็จะเป็นมนต์แห่งชัยชนะตลอดกาลชนะลูกเดียวนั่นเอง นี่คือความหมายของไม่สู้ไม่ถอยทำดีเรื่อยไปชนะลูกเดียว อีกประการหนึ่ง ในยุคนี้ในปัจจุบันนี้ เราจะเห็นได้ว่า กำลัง จะเข็นเขี้ยวเคี้ยวฟันกันให้จนตอกบ้างอะไรบ้าง ประการสำคัญ นะของโลก ก็คือสงครามโลกครั้งที่สาม มันจะอุบัติหรือไม่ เราล้วนแต่เป็นชาวพุทธ เราก็ต้องได้แต่ภาวนาอย่าให้เกิดขึ้นเลย ในสงครามนี้ พอมันเกิดแล้วมันก็คือความวิบัติความชิบหายของประชาชนพลเมืองทั่วโลก เราก็จึงไม่ต้องการให้เกิด และเมื่อไม่ต้องการให้เกิดเราจึงน่าจะคิดอยู่คำหนึ่งว่า สุนัขจนตอก หรือหมาจนตอก เวลาเราตีสุนัขเนี่ยหรือตีหมา โบราณสอนว่าอย่าให้มันจนตอก เราจะตีมันขนาดไหนก็แล้วแต่เราต้องเหลือที่ไว้ให้มันเนี่ยกระโดดหนีไปได้หรือวิ่งหนีไปได้ หรือเรียกกันว่าวิ่งจนหันจุตูดนั่นเองนี่เราต้องเหลือที่ให้มันนิดหนึ่งให้มันวิ่งหนีไปได้ ถ้าเกิดเราไม่เหลือที่ให้มัน เราตีมันไปตีมันไปจนมันจนตอกแล้วเนี่ยมันจะหันฮึดกลับมาสู้เรา ในความรู้สึกมันเป็นสิงสาราสัตว์เป็นสัตว์เดรัจฉานเนี่ย มันก็ไหนๆกูต้องตายกูเจ็บถึงขนาดนี้แล้วไหนๆกูจะต้องตาย กูก็ต้องสู้มึง มันก็กระโดดกัดเราทันที กระโดดกัดเพื่อเอาชีวิตมันรอด แล้วมันกัดทีเดียวนะ พอมันกระโดดกัดเราปุ๊บมันก็วิ่งหนีเลย นี่ เขาจึงกล่าวว่าอย่าตีสุนัขให้จนตอก ในปัจจุบันนี้เราเห็นหลายสิ่งหลายอย่างที่เรากำลังจะต้อน และตีคนให้จนตอกก็สุนัขเนี่ย มันจนตอกมันยังฮึดสู้ขึ้นมา และมนุษย์เราล่ะจะไม่สู้บ้างชุหรือต้องระมัดระวังให้ดี อีกประการหนึ่งพอพูดแล้วว่า <coughs> สุนัขก็เป็นสัตว์เดรัจฉาน ขอวกไปสักนิดหนึ่งคำว่าเดรัจฉานวิชา เพราะเราปัจจุบันนี้ได้ยินบางคนกล่าวว่าเป็นเดรัจฉานวิชา คำว่าเดรัจฉานวิชาตัวเนี่ยอยากจะให้ความหมายว่า เดรัจฉานนี่แปลว่าไปอย่างขวาง คนนี่แปลว่าไปอย่างตรง เวลาเราจะยิงช้าง ม้าวัวควายแม้แต่สุนัขแมว มันเป็นสัตว์เดรัจฉาน มันไปอย่างขวางหรือจะยิงงู เนี่ยมันก็เลื้อยไปเดินไปจะยิงตรงหัวมันเรากดไกปืนปั้ง มันก็ไปโดนสะโพกมันเพราะมันไปอย่างขวาง แต่ถ้าคนเนี่ยไปอย่างตรงถ้าเราเล็งไปเนี่ยเรา หยุดอยู่กับที่ เราเล็งไปเนี่ยไม่สายมือหรือสายปืนตาม เดินไปเนี่ย จะยิงไม่โดนคนคนนั้นนี่คนไปอย่างตรง คำว่าเดรัจฉานวิชามาใช้กับพระหรือกับชาวบ้าน ก็หมายถึงว่า วิชาที่ขวางความดีความเจริญของตัวเอง นี่เรียกกันว่าเดรัจฉานวิชา ชี้ให้เห็นเด่นชัดว่าเช่น พระเราเนี่ย มีหน้าที่อย่างไร มีหน้าที่ตื่นตีสี่ ทำจิตให้เป็นสมาธิเดินจงกรมนั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระทำกิจวัตรของตนเอง นี่ เวลาเช้า ก็ออกบิณฑบาตบินบังสังสวด บินบังสังสวดบิณฑบาตเมื่อกลับมาจากบิณฑบาตเสร็จก็มาพิจารณาอาหารพิจารณาแล้วขบฉันเสร็จทำอย่างไรก็ไหว้พระทำวัดเช้าในอุโบสถหรือในศาลา พอไหว้พระทำวัดเช้าเสร็จก็เดินจงกรมทำความเพียร เพื่อให้จิตใจเราสงบระงับ เวลาเพลก็พิจารณาอาหารเพลเสร็จเรียบร้อยก็ปฏิบัติไป พอตกเย็นก็หน้าที่ทำวัดเย็นนั่งสมาธิหรือ สนทนาธรรมซึ่งกันและกัน นี่หน้าที่ของพระ นอกจากนั้นมีใครมาสนทนาธรรมะ ญาติโยมมาสนทนาธรรมะก็คุยธรรมะซึ่งกันและกัน เนี่ย ทีนี้นี่หน้าที่ของพระ ทีนี้พระเราเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับเดรัจฉานวิชาอย่างไร เพราะ เราจะดูได้ว่าวัฒนธรรมอารยธรรมของเราเนี่ย มันเกิดขึ้นเนื่องจากว่า <coughs> วัดวาอารามที่พวกเราสร้างกันไม่ใช่พระสร้างนะ ญาติโยมลองสังเกตดู พระอารามต่างๆชาวบ้านเป็นคนสร้างกันนะ นับตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทุกๆรัชกาล ก็สร้างวัดไว้เป็น ที่ระลึกเป็นอนุสรณ์ นะ เพราะวัดเนี่ยมันหมายถึงวัดคุณงามความดี นะนี่เราจะสังเกตดูทีนี้พระเราบวชเข้ามาแล้วเนี่ย นะเมื่อบวชเข้ามาแล้ว วัดตรงนั้นเห็นศาลาโบสถ์สิ่งต่างๆมันชำรุดทรุดโทรมพระท่านก็บูรณะ ชาวบ้านเห็นว่าพระท่าน ไม่นั่งนิ่งดูดายอยู่บ้านท่านปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น ก็มาร่วมด้วยช่วยกันบริจาคสิ่งของบ้างบริจาคเงินไปซื้อวัสดุบ้าง เวลาทอดกฐินหมดไปเนี่ย กฐินหลวงต่างๆเนี่ยหรือกฐินราชเนี่ย จะต้องมีเครื่องนวกรรม ให้พระท่านไว้บูรณะซ่อมแซมต่างๆพระท่านก็บูรณะซ่อมแซมไปฉะนั้นวัดต่างๆเนี่ยไม่ใช่พระเราเป็นคนสร้างนะ ขอประทานอภัยทีเถิดเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราช เจ้าพระคุณสมเด็จต่างๆก็ไม่ได้สร้างวัด แต่มาดูแลวัดให้พวกเรา เราต้องยอมรับข้อนี้ข้อหนึ่ง นะและทีนี้มาโยงเกี่ยวกับเดรัจฉานวิชาว่า ญาติโยมเวลาจะทำอะไรก็แล้วแต่เมื่อพระเป็นนวกรรมแล้วเนี่ย ก็มาปรึกษาพระท่านท่านก็ให้ความรู้ ไปเช่นสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5เห็นไหม ท่าน ต้องการให้ลูกหลานมีการศึกษาอ่านออกเขียนได้ท่านก็เปิดโรงเรียน วัด มหันนภารามสอนให้ลูกหลานได้อ่านออกเขียนได้ ก็ใช้ศาลาวัดต่างๆเนี่ย นอกจากนั้นแล้วพิธีทางพราหมณ์ก็เข้ามา ทางพุทธเราทีนี้พราหมณ์กับพุทธเนี่ย นะหรือพุทธกับพราหมณ์เนี่ย ไปกันได้ ก็มาผสมกลมกลืนกัน จนมาถึงปัจจุบันนี้ นะแล้วพระเราเนี่ย หรือคนไทยเราก้นบึ้งของคนไทยเราเนี่ยนะ ตัดไม้ข่มนาม เวลาจะออกรบจับศึกก็ยังเชื่อฤกษ์ฐานาที ใครเป็นผู้กำหนดฤกษ์ฐานาทีก็คือพระอีกนั่นแหละ เห็นไหม เพราะนั้นพระท่านเองสามารถทำได้อย่างนี้อย่างนี้ นะแม้แต่สมัยสงครามเก้าทัพ ก็ยังต้องมีพิธีการเหล่านี้ นะ ทีนี้เมื่อสงครามต่างๆเหล่านั้นเนี่ยหมดไป พระเราก็พอมีเป็นโหราศาสตร์ชาวบ้านก็มาคอยพระดูแลเนี่ยเมื่อพระ มาบอก พิธีการต่างๆได้ ญาติโยมก็ให้ความสนใจมาให้พระท่านช่วยดูแลทำนั่นทำนี่จนพระท่านเนี่ย เห็นกับญาติโยม นะโดยใช้หลักธรรมะว่าโลกานุกัมปายะจงส่งเคราะห์แก่ชาวโลก บอกพิธีการต่างๆ จนท่านไม่ได้ปฏิบัติศาสนิกของตนเอง เวลาเช้า8 โมงเขาตีระฆังเก้งเก้งเก้งญาติโยมก็มาเต็มกุฏิ ก็ดูไปแม้แต่เวลาฉันพระท่านก็แทบจะไม่มีเวลาฉันเพราะญาติโยมมา ให้อาบน้ำมนต์บ้างอะไรบ้างส่งเคราะห์กันไป ตกเย็นโยมก็ยังไม่หมด5 โมงเย็นตีระฆังเก้งเก้งเก้งพระท่านก็ไม่มีโอกาสได้ลงทำวัด นั่งสมาธิก็ไม่มีโอกาสเพราะญาติโยมยังไม่หมด ถึงเวลาจำวัด5 ทุ่ม 2 ยาม ท่านก็ล้าไปหมดเพราะนั่ง ต้อนรับญาติโยมนี่เรียกว่าเดรัจฉานวิชา วิชาที่ขวางความดีความเจริญของตนเองนี่โดยย่นย่อนะเอาแค่นี้แหละนะ ฉะนั้นท่านทั้งหลายต้องเข้าใจบริบทต่างๆเหล่านี้ด้วยนะ วันนี้ก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ขอให้ทุกคนเนี่ยจงมีความสุขความเจริญ เพราะอันหนึ่งเมื่อวันที่24ที่ผ่านมา2 วันนี้ เราได้มอบข้าวสาร5 กิโล ไข่ไก่1แผงปลากระป๋อง1แผง แล้วก็บางท่านก็เป็นมาม่า นะ จำนวน400ชุดให้กับผู้ที่รอคอยเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งนี้ต้องขออนุโมทนาขอบใจทุกท่านที่สนับสนุนในกิจกรรมนี้ นะก็ขอให้ทุกคนจงมีความสุขความเจริญหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายเคราะห์เสนียดจังไรหายไปทันทีสัพพะทะนังสัพพะทาพังภวันตุโวลาคันตุสุลากตุ อายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกพลวัตโกวันวัตโกสุขวัตโกโหนตุสัพพทา อายุวันโนสุขังพลังสิทธิกิจจังสิทธิกมังสิทธิลโภชโยนิจจังจงบังเกิดกับทุกท่านที่ ได้ยินเสียงนี้โดยทั่วถึงกันขอสวัสดีและเจริญพร